หอดบ้านฮอดสองเรียบร้อยบงของโยกินเขาได้ยเยอะแยะเลยได้ไก่ได้กว่าสี่ตัวแล้วก็ได้ปลาน้ำของนี่นำอันนี้ซี่ทอดประดาอย,นะยู่เงินเนาะอย่างเยอะแยะมะก้วยไก่แล้วก็มีได้เอียนน้ำหฮโดรโต้เนาะเราเป็ดลาบเป็ดกันมาหนี่นี่เป็ดเฮา ตัวประมาณ2กิโลนี่แหละเนาะล้างเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาแล้วเอาหนังเขาจะเลเอาซีนกับหนังออกเนาะส่วน,ส,วน,ส,วนส่วนกระดูกเขาจะแกงใส่อย่างเจด้าจะน้องไม่ส้มื่องในน,นี่เยอะและแเลยยอะเลย,ย,ยเพราะว่าเขาจะเขาเอาเครื่องในไก่มาใส่น้ำเนาะนั่นแหละดีไก่แม่นบอกนี่ตัวซื้อไก่มาเพียบ เลยเอาหนังเอาิีนออกต่างหากเนาะเขาจเจอสูตรหนึ่งต่างหากเด้อสูตรนี้อ่าโบแมนสูตรทีตัวโตเคยเห็นเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งนนำกันจะดูเขาก็จะมาครับแล้วนี่เนาะตอนนี้อ่าซีนกับหนังออกต่างหากแล้วเบิง่งกน้อไม่ส้มนี่ฮิเดาเองยังมีเขายู่ส่วนเครื่องใน ตับแต่ใส่ฟูงเขาก็จะมาห้อยเนาะนี่เนาะห้อยเนืนี้ล้วเขาเจะเอาไปต้มนี่หนังเขาก็ห้อยึ้นกันเขาจะไปต้มใส่กับลำแกงอะแกงปิดเขาเลยส่วนเลือดนี่แมนเขาจะให้เลือดมันก้างเลยเนาะแล้วจะเอาใส่แกงเพราะว่าเขาบรได้เห็ดเลือดแปงมักลินไหมก็มักปีเขาก็จะมาเผาไฟเนืนี่เนาะเห็ดสูตรอ่านี่ สูรนี้จะแม่นเผาไฟเอาบ่ได้ซอยใส,ส่สดๆคือตัวโตเห็ดเนาะน่เผาให้ดำๆเลยมะกอกเฮาก็เอามาจีไฟเนาะอ่าสูรนี้จะใส่มะกอกเด้อย,ยีไฟให้หอมๆให้สุกๆเนาะซีนเป็ดเฮาก็จะมาปิ้งปิ้งสัมราเด้อบ,บ่เาจะบ่ปิ้งให้มันสุกเอาแท้วาเนาะ ปิ orange, ้งพรสุขมามากเดี๋ยวมักเล่นไม้ยังเขาก็ได้ละนี่มักปีเาก็เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเาจะเอาักปีไปฝักกันซีนเป็เขาก็ปิ้งสำาแบบบสุกหลายมมากแล้วก็เาก็จะมาฝักให้มนุ่นเลยฝักมดนี่เลยเนาะบกกเาก็ใส่เกลือนัวหจิงไข่บักเพ็ดเนาะ แล้วก็ฉนกไม่ส้มตอนเป็นเท่ากับลุงเรียบร้อยมีแต่ล้อถาตอนเป็นเท่าสุกเนาะกับหนังกับข้างในสุกแล้วเท่าก็จับมาซอยจะลาบเป็ดกันเบิ่งผักกับเขามีผักกระขิวกับผักข้าวท้องแล้วกับมกแต่งเนาะผักกับละเขาแล้วกับักเพชรอ่อนกับนอไม้นอไม่ลายต้มเนาะนมไม่ลายต้ม เป็ปลาประดาซื้อเนาะซื้อได้ในราคา3 5มสิบห้าพันกิจปลากรดปลาหนังของเพื่นหามาแล้วก็มาขายน้ำหอยขายน้ำแค็มทางเนาะนี่ก๋าเลือดเขาต้มเรียบร้อยแล้วเขาจะ,ะใส่หม้อแกงเนาะสวัสดีเนาะสวัสดียามเป็นทา่านแบบจัดผักกะหล่ำจัดเกี๊ยวซื้อได้จัดผักกาดเขีย กับพัก่าทางทองเนาะเพราะว่าพักสมิทบ่มีก็ก็ไต่กันมาเอมีหามันโดดคืว่าแล้วไปให้เปิดปากจอดน่ยด3ยางกับ เพชรที่ขี้หนูเนาะน,นี่้องลินใบฮะ<ห>เขาเผามาเรียบร้อยเขาจะมาซย<ห>อ,นนอยเป็นตอนเนอยแตละคำเนาะกลับเซตตับลบเป็ดเองอสุดขักสุดขักเลยทุกคนก็มาละาาไหลยอยากกินแล้วเนาะเดี๋ยวสูตรนี้เขานี่จ้ามิไซเทคานำเราไปฝักขาก่อน ทำเรียบนระ้อยเนาะนี่เดี๋ยวจะซอยหอมป้อมหอวบ,บัวและะ้วก็ันพริกใส่ลาบาพริส่วนแกงหัน่นจะใส่ยานข้าวอีตูเนาะกับข้าวกัวใบใส่ข้าวอีตูจิ้มหอมเดี๋ยวทาหนังชุบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่เครื่องในสุบเร็วหนังปี๊ดชุบสุบเนาะ ตองในทับหนังเขาก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะมาซอยเป็นตอวนั้นนี่นำมือกล้องมาซูมาคุณเบื่อแบร้อยหนังหนังตับไตทางในครบสุดเนาะมาซอยเป็นตอนนั้นสิอากาศเดียวเขากะมาคุณสยามซินเฟ็ดนี่ซินเฟ็ดที่เขาฝากมาเรียบร้อยเนาะมาคุเข่ากันเดี๋ยวซอยให้มืดนี่ให้เแบร้อยก่อนเนาะ แดเขาอกโ้แห้งๆเนาะแห้งๆแล้วก็ดืน้ำใจาลาป็ดน้แกวน้ำปูกระดาษแตงแน้ำผูไปกินกับน้อไม้เนาะหอมขอโทษเอฟจีทุกคนเนาะมนีฮิตอาหารลาแบบพื้นบ้านแซ่บอีกแล้วี่ก้อีมนานั้นอกแรงืออกก้ว ข้างในแล้วก็ซีนเป็ดเอาไปฝักเผาใส่กันเลยเนาะีแล้วก็มักฝี่ีเขาเผาไฟแล้วเขาฝักอ่ะได้เพิ่มจันทร์ขาใส่ขาโปรเซร์หลายเดี๋ยวมันสีเกาขาใส่ยูทูบเบอร์น้อยว่ะนุ่งเสื้อผ่านลุงเสื้อตัวโตเวียงจันว่ะฮะหนัวยน้อยหนึ่งหนัวยน้อยหนึ่งนกปงหนัวแล้วก็ เรื่องหมักนาวปลาแดกเนาะจะพอประมาณเพราะว่าพี่จะจามในประเด็นมะกอกเขาไปเผาไฟมาเนาะแลกวก็มาบีบขยี้ใส่ในนี้เลยอ้อนร้อนบู้วาชิสุ่มหรือบอเดี๋ยวเขาซิเบิรงกอนบอลวนนะเดี๋ยวเราจงแส่หมักนาวเนาะคุณเขากัน ใส่มือใส่หมกน้ำเติมบิ๊งหนึน่งเนาะนน่าเบาหน่อย<ม>เกลือนิดหนึ่งแล้วก็เ,เ,เกลือน้อยหนึง่งก็นอะเกลือนอกสิบะ,ะยามันเค็มเดี๋ยวชิมเมือก่อนเน้องเอาผงหอมใส่ก่อนเอกลือเข้ากันเพราะว่าสิบปุบใส่ไปเดียบแล้วมันจะเป็นปน้ำโพดเ,าเ,าเน,นเา,เาเนนนะ อันนี้มันลาบแห้งเด้อเขาเล่นเครื่องในแค่กินเองเนาะใส่เครื่องในหลายลายเนี้ยข้าวคั่วขาวโล่งข้าวไม้ไม่หอมจะมุดเลยวะได้หรอวะจะมุดได้ไ่ะจะมุดได้เนาะข้าวไม่ไม่หอมหอมรสชาตจะบูมักกลิ่นเค็มเพราะว่ามัเพชรดิบปักเพชรป่นมันจะบวกจะแพงระดับเนาะ เป็ดจางไว้หอมบ้อมหอมบัวหอมลาบเนาะลงไปโดดๆขยี้น้อยหนึ่งนีคนให้เข้ากันปีเต้โบททุกคนลาบเป็ดปีมือเยด่ยใหญ่นุ๊หน้าตาหน้ากินบบททุกคนมาเด้อกีลาบเป็ดนำกัดเนาะ เอาใจเองเซ็หงเนาะให้พอได้ให้อาตตู่ได้ตุตู่บปอยู่เนาะมีแต่แม่เนี่ยเพิ่งจะมากินน้ำยู่นี่เนาะหม้อแกงเขากะสุกเรียบร้อยเลือดเขาก็ลงเรียบร้อยเนาะใส่พออีตู้กับหอมบับใบลงไปเนาะนี่อ๋อนี่เป็นอะไรทุกคนน่ากินบ่หอมน้ะไม่สุ่มเนาะน้ไม่สุ่มก่อโอนเห็ดเอาใหม่ๆ มามาหาของยูของกินมากินข้าวซุ้มกันเด้อหอมนะไม่ส้มหอมพอีตูนี่มาเด้อมาเด้อกินขา้าวแรงกันนคุณอามอเกยนาะฮ้อนเลยตนเลือดเน้นๆซอกตตนซอกบีกซอกบีกกระดามาบีกนี่บีก มาเด้อมาเด้อกินข้าวนตำกันเด้ออาหารทำแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเุ็นแกงเ,เป็ดเฮาลาบป็ดสูตรเหนือเนาะของเอายาย้เดนไงเจ่น้ำปูกับน้ำไม้โอ้สุดยอดผักกับเขากะอะน้ำลายไหลมาเด้อกินข้าวนตำกันพ่อยพี่น้องเอฟซีมดุคทุกคนเนาะเนาะมินี่จะได่ายไงคนท้อมออกคลิปน้ำไาล <laughs> เบื้องแกงเิ็น่อดเลยเผไดเน้นพวี่อ้ายเนาะนี่มึงทอดไหมทอนได้เนี่ยอีกับแม่ยาเนาะแม่ต้าโตมันรู้กับพันยาคือมันรู้กาบกิมันรู้เอาซีไซจันยเอาปันทอดเอาเลยเข่งแกงเ่งอายมัน ได้ดีประมาณตัวสองกิโลฝ่ายท่ลไหร่ตัวแมวเนาะอันนี้เลยอันนั้นหน้ำลายเลยน้ำลายเลยนัหลายเดนัง้แเลยอน้พี่อดนโ กินมาหูนก็กินมาเป็นลาบปีชาแซ่บขนาดนี่เนี่อเขาแซ่บนะนบบเราเพลิอพลินหนูนะแซ่บไม่ได้กินเ่ากับเนยกับด้ได้ดอยูล้วเนาะ มาแล้วก็เดตลาดไ,ไดตลาดก่วแล้วก็ไปวั่าล้วก็ไมเตลาดอีกรอบนึงนาคนขนาดอะไรท่อบีริงอือวันนี้พ <c oughs> ี่ชยังพอบสุดกระป๋องชุเสือาลอง <c oughs> เอาสูตรนี้ไปให้เพิ่อเดอจะตากับสูตรหรืววอว่าเขาตัวแช่ตากกันเนาะเมก

ไดเราใช้ถุงใช่แล้วมีไม้แกะแฉกถุงมันอ่อน ซื้งมันต้องซื้งไรจะาแซน้ำมันก็เป็นิอันเขาชื่อมะพร้าวมะพร้าวเอาต้องแซน้ำมันเอามือจุ่มน้ำแล้วลูปๆูปอพอืมหอแดงนี่ครับไม่กินราบเป็นคือนี่โดดละกิ้ราบก็ตัวงร้นี่ส เลือดดเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นเลือดแปรเพราะว่าเขาไม่ได้ข่ายอีกดเป็ดเขาซื้อตลาลเอ้เอามาเช็คเองเนาะเซ่บอเอดแซ่บบอยังทอดนะเลดแดเซ็บแดอดแดเซ่บแดซบหลายแซ่บหลาย น้ำใจดงเคลลี่ก็กินบอสเลลี่ก็กลิ่นกลิ่นลาบบอสเป็นห้องเปื้อนเลยเป็นห้องแหลกเอฟซีทุกคนผู้ใดญ่ข่าวมาบึงคิดดีเนาะเอฟซีคุณทิวาติดตามไม่หรือติด,ดตามมาตลอดแล้วแบบกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกันตั้งใจให้ดาน้อย,อย,วยววเวียงจันทร์เด้อกับตู้ตเวียงจันทร์แล้วก็ตู้พาแดดพาลนี่เดียว ช่องกระดาษอีกจะเริ mm ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนั้นเขาอบมือกล้องแต่ก่อนมือกล้องถือบนนี้เถอะเนาะแล้วพนักงาตั้งใจเพราะว่าเราเห็นาหารขึ้อมาหารลราพึ่งบ้านตลอดเนาะเดี๋ยวชื่อซ่องเก่าบอกเลยว่าซื้อซ่องใหม่เดี๋ยวค่ะมาบาากันอีกเทเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็กินให้เบิึงพ่อของบ้านของพ่อเล็กๆหน่อยๆเนาะเดี๋ยวด่ากันเช่นราดแต่ก่อน ได้กินแบบเต็มที่น้องไอ้จ้าวเชนแซ่บ้จ้าวข้ามะเบิ่งกไปเรื่อยคดไลค์กดแชร์กดตติดามเป็นกำลังใจให้ด่านในเด้อเพื่อเฮ็ดคลิปดีๆแม่ไม่ออกมาให้ไอ้ที่ทุกคนได้เบิ่งเนาะเที่ยอย่างบุถือเบ้าอย่างบุถื้อค่ะขออภัยโทษเนาะนี่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ทำตรงท้าย